สวัสดียามเย็นค่ะคุณผู้ชม สวัสดียามเย็นวันศุกร์นะคะพระอาทิตย์สวยๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะคลิปหลากหลายสไตล์มาดามปู วันนี้มาดามปูจะพาไปชม ท้องทุ่งนาเขียวขจีนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูท้องทุ่งนา มาดามปูจะพาชม นี่ค่ะ ดอกการะเวก กำลังออกดอก สวยเลยนะคะเหลืองอลามเลยนะซูมให้ดูนะคะนี่ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ไปไหวไหม ดอกสีเหลืองเนี่ย ค่ะ สีเหลือง อืมสวยไหมคะ สีเหลืองสวยเลย เอาละ เดี๋ยวมาดามปูจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ให้ดู นี่ เดินตามทางข้างบ้านเลยนะคะนี่ ฝนตกนะคะจะพาดู ทุ่งนาเขียวขจีนี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยว แวบมาดูนี่ดอก ดอกกระดังงา กระดังงาอาจารย์โทษค่ะกาละเวกค่ะ กระดังงาจะกลีบเล็กกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะท้องทุ่งนา ข้างบ้าน ข้างบ้านมาดามปูนะคะ ข้างบ้าน อันนู้นจะเป็นโรงงานนะคะข้างบ้านมาดามปูจะเป็นโรงงาน อันนี้คือโรงงานทำปุ๋ยค่ะ กำลังสร้างโรงงาน ทำปุ๋ยนี่ไม่ใช่ปุ๋ยพวก ปุ๋ย เป็นปุ๋ยเอ่อใบไม้นะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นี่ค่ะ พาชมท้องทุ่งนาสีเขียว เดินออกกำลังกายไปด้วยค่ะทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุ่งนา เมื่อคืนฝนตกชุ่มฉ่ำเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหลมแรงมากนะคะประมาณตีสอง Madam Pu ลุกขึ้นมาเนี่ยโห นึกว่า จะไม่อยู่ซะแล้วเป็นห่วงรถด้วยนะคะที่จอดอยู่ใต้ถุนบ้าน กลัวลม จะพัดอะไรต่ออะไรไปโดน ก็โล่งใจไม่มีอะไร นี่ค่ะ ข้าวนะคะข้าว บ้าน Madam Pu เนี่ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่นะคะ เขาทำนากันเป็นหลักนะคะชาวบ้านแถวนี้ทำนากันเป็นหลัก ทำนากันเป็นหลักเลย แล้วก็ ปีหนึ่งทำสามครั้งนะคะเป็นนาปังถ้าเกิดว่า ช่วงไหนที่ปีไหนอ่ะท่านโทษค่ะปีไหนที่มีน้ำ เยอะหน่อยนะคะก็เขาก็จะทำก็ ปีหนึ่งสามครั้งแต่ถ้าปีไหน มีน้ำน้อยนะคะ ปีหนึ่งก็ทำสองครั้ง เกี่ยวไปแล้วรอบนึงค่ะเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็ จะเป็นฟางนะคะฟางตอนนี้ฟางตอนนี้ สิ่งแวดล้อมก็คือว่าเขาจะไม่เผากันแล้วนะคะชาวนาจะไม่เผา เผาฟางค่ะก็ มีการเอาน้ำเข้าแล้วก็จะพรวนเลยฝังฝังดินเลย อันนี้ก็ พรวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พรวนเสร็จแล้วแล้วก็หว่านหว่านแล้วก็ ฉีดยาไปแล้วค่ะ เขาเรียกยาตากใบนะคะ ยาจับใบฉันโทษค่ะยาจับใบอันนี้พอมันเขียวมันขึ้นเยอะๆแล้วแล้วก็ เดี๋ยวก็จะนำน้ำเข้านาอีกรอบหนึ่งนะคะนำน้ำเข้านา นู่นนะคะไกลพูนเลยเนี่ย ไกลพูนเลย เดี๋ยวพอหญ้าไอ้ทันโทษค่ะเดี๋ยวพอข้าวขึ้น สูงแล้วก็จะเขียวชอุ่มสวยมากเลยค่ะสวย มีสองฝั่งนะคะถนนกั้น กั้นกลาง ฝั่งนู้นก็จะเป็นนาเหมือนกันแต่ว่า หวานแล้วค่ะ หวานแล้วตอนนี้เขาก็นำน้ำเข้านา พอนำน้ำเข้านาแล้วเดี๋ยวข้าวมันก็จะเป็น จะจะออกเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยออกเป็นแบบเนี้ย พอเขียวชะอุ่มเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวก็ น้ำเข้านาอีกรอบ เป็นไงคะบรรยากาศมีลมเย็นนะคะ ลมเย็นมากลมเย็น เย็นจริงๆค่ะ บรรยากาศทุ่งนา นะคะ ก็ <sighs> สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ บริเวณทุ่งนา พระอาทิตย์ ส่องแสง นี่ค่ะ พระอาทิตย์ นะคะทางนู้น ก็จะเป็นโรงงานปุ๋ยที่ปูว่านะคะโรงงานปุ๋ยนี่คนก็กำลังทำโครงหลังคากัน นะโครงหลังคา แหมตรง ตรงนี้ถ้ามีรีสอร์ทสักหน่อยคงจะสวยนะคะนี่ ทางนู้นก็จะเป็นนานา กล้วยปลูกกล้วยกันค่ะปลูกกล้วย เห็นไหมคะ นาเขียวชอุ่มเลย เอาละ มาดามปูก็จะพาเดิน กลับแล้วนะคะ ออกกำลังกายยามเย็นเช้าๆออกไปแล้วทีหนึ่ง ที่เห็นนี่ก็จะเป็นบ้านมาดามปูนะคะหลังคาสีแดงๆหลังคาสีฟ้านี่ก็จะเป็นบ้านของน้าสาว แล้วก็ อันนี้สีฟ้าอีกอันนึงก็เป็นของ ป้านะคะ อยู่รวมกันบนพื้นที่นา เอ่อพื้นที่ประมาณ สี่ไร่นะคะสี่ไร่ คลิปนี้ถ้ามีการสั่นไหวหน่อยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะเนื่องจากถ่ายไปด้วย แล้วก็เดินไปด้วย พระอาทิตย์ ไม่มีใครช่วยถ่ายค่ะถ่ายคนเดียว ช่วงนี้ก็เอ่อ work from home นะคะ อยู่บ้านก็ แต่ไม่เป็นไรค่ะก็งานของมาดามปูนี่ก็เป็นงานอิสระนะคะ งานอิสระ ทำด้วยตัวเอง ก็เอ่อช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดนะคะมันอันตรายมากเลยค่ะคุณผู้ชม ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังกันบ้างนะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าออกนะคะ ถ้าจำเป็นจริงๆออกก็ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ ใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ จะออกไปไหนก็พกแมสพกแอลกอฮอล์ไว้เลยนะคะ จะได้ปลอดภัยนะคะ เป็นห่วงคุณผู้ชมนะคะ นี่ ดอกกาละเวกค่ะ โอเคนะคะ มาดามปูก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้มาดามปูตลอดมานะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ See you again next time everyone. บ๊ายบายนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ